เสียงเห่าของน้องหมาที่บ้านบางครั้งอาจทำให้สงสัยว่าทำไมบางทีถึงเห่าเก่งจัง มีเบื้องลึกที่เจ้าของไม่เคยรู้มาก่อน มาไขความลับเสียงของพวกเขากัน รู้ไหม เจ้าตูบที่เรารักนั้นเห่าเก่งกว่าหมาป่าบรรพบุรุษเสียอีก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความดังนะ แต่เป็นเรื่องของความถี่และรูปแบบการสื่อสารทางเสียงที่หลากหลายกว่ามาก นักวิจัยพบว่าน้องหมาสามารถเห่าได้ถี่กว่าหมาป่าหลายเท่าตัวต่อวัน จากมุมมองของน้องหมาแล้ว การเห่าคือภาษาหลักที่พวกเขาใช้พูดกับมนุษย์ ในขณะที่หมาป่าสื่อสารด้วยการหอนและภาษากาย เจ้าสี่ขาของเราพัฒนาเสียงเห่าขึ้นมาเพื่อเราโดยเฉพาะ ย้อนไปเมื่อหลายพันปีก่อน มนุษย์เลือกเลี้ยงหมาที่ส่งเสียงเตือนภัยได้ดี นั่นคือการเลือกคัดพันธุ์โดยธรรมชาติ ให้น้องหมามีความสามารถในการเห่าที่โดดเด่น สมองของเจ้าตูบจึงถูกปรับให้ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ด้วยการเห่าได้ง่ายและรวดเร็วกว่า ไม่ได้หมายความว่าน้องหมาดื้อนะ แต่เขาแค่พยายามบอกอะไรเราอยู่ตลอดเวลา บางทีอาจเป็นการทักทาย บางทีเป็นการขอความสนใจ หรือบางทีก็แค่บอกว่ามีบุรุษไปรษณีย์มา ผลวิจัยแสดงให้เห็นว่า สุนัขบ้านมีการใช้เสียงเห่าที่ซับซ้อนกว่าหมาป่ามาก ในการแสดงอารมณ์ที่ต่างกัน ครั้งต่อไปที่เจ้าตูบเห่า อย่าเพิ่งรำคาญนะ ลองฟังดูสิว่าเขากำลังบอกอะไรเรา การเข้าใจเสียงเห่าของน้องหมาช่วยให้เราสื่อสารกับเพื่อนสี่ขาได้ดียิ่งขึ้นไปอีก เรื่องน้องหมามีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูนะครับ